สวัสดีกันด้วยนะผมตอนนี้เหลือกัน
จี เอส ที วี นะฮะ โอ้ อยู่กับเกม Unturned Unturned นะครับผมเรามาเล่น single player ดีกว่า
ก็เล่นไป
เยอะอยู่นะประมาณ
หลายคลิปอยู่
โอ้
หลุดได้ไงวะ สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่กับเกมนะครับผม
เกม
อะไรวะ
Unturned นะเกม
Unturned นะครับผม
จี เอส ที วี
นะครับผมอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ นะครับ โอ้
เดี๋ยว
โอ้
ฟ้า จะไม่มองย้อนมา โอเคนะครับ
นี่เราลดเสียงเกม โอเคพอได้
โอเคนะผมไปทัวร์ เมืองดีกว่า แหวน นะผมไปทัวร์ ขับรถ เรียบร้อย รถควันขึ้นเลย อ่ะ skill ผมก็ up เต็มหมดแล้วนะครับ ผมมันโหดอ่ะ เล่นนานมากนะฮะ อาทิตย์หนึ่งเต็ม ไม่นานหรอกโอเค อ่ะ เอ้ยรถรถรอด้วยรอด้วย
นะครับ
เอ้ยอย่าจะจะ ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้นะ ผมเรียกเมืองนี้เมืองบานาน่า ก็มัน มีบานาน่า นะผมราคาลดด้วย เขาอาจจะมีแขกรับเชิญนะครับ
เมจิกเอ้ย
อุ้ยไม่ตีด้วย โหดโหด ระดับโปรนี่ก็จะหาของง่ายนิดนึงนะ ซอมบี้ก็อืมชิวๆตอนนี้เลือดลดเลือดลดครับ ที่พันแผลอยู่ไหน นี่
แบนเดจ
พันเลยนะครับผม ไป go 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 เฮ้ย
เฮ้ฟัน
ไปละโอ้กระโดดดึงดึง โอ้
อุ้ยตกใจ ตกใจหมด โอ้
โอ้
ตกใจหมดเลย
โอ้ เก็บ เก็บหมดอ่ะ
อุ้ย ฟัน
เรียบร้อย พูดไรต้องการพอดีเลย
โซบะ
โซบะโซบะ โอมิอามิกาบูอาชิโกนะ โอเค ปีนขึ้น โอ้ โอ้ไม่มีของเลย ขาไม่หักง่ายหรอก
ฝันเถอะว่าจะหักอ่ะ
อุ้ยผมไม่ใช่ เฮ้ยตกใจ
ฝันเถอะเชื่อ
ก็เรียบร้อย สูงสุดของธรรมดาก็สี่ละมั้ง อันนี้ต่ำสุดคือสี่นะ
เอ้ยตกใจคือจะ
อย่ามาตีนะ ไม่ตีนะ อายุน่าจะสิบสอง โอเค เก็บริวสี มายิงคนเอามายิงซอมบี้ อ่ะ ก็น่าจะอัดไม่เกินสิบนาทีแล้วมั้ง โอ้ มาแล้ว เออเรียบร้อย ตายไหมล่ะ
น
ไม่โดนเลย
เฮ้ย
ยิงพัง กำ ดับ คืออะไรนะคืออะไรวะ
ต้องใช้ N
มันต้องใช้ นี่คือบ้าน ของเรา เก็บเอาไว้ในกายเธอ มาอยู่เสมอ คิดถึงเธอทุกวัน
ตายง่ายจริงๆเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
นะฮะ
ไปหาของดีกว่า ปัก ครับ นัดเดียวหลับถึงเลยเสีย ถึงในบ้านพับลูก กระโดดกระโดด ตรงนี้เป็นบ้านหรอกนะแต่ว่าตรงนี้เป็นบ้านฟาร์ม โอ้จอดใกล้ ห่างไกลความเจริญ จริงๆ หลบหลบหลบ
วิ่งอ่ะ
โอ้ อยากจะฆ่าเลย ไม่อยากจะฆ่า
ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวคราวหน้าเราจะไป airport กันนะ ไป airport เย่ คราวหน้าเราจะไป airport นะ อันนี้ก็ เล่นไปก่อนนะ เย่เย่
โอ้
คลิปแรกก็อย่างเงี้ยเลยปักอุ้ย อุ้ย ตายบ๊ายบายแล้วก่อนจูจู เฮ้ยมันกว้าง
ถอยหลังถอยหลัง เบรกอย่างเงี้ยแหละมั้ง
เฮ้ยรถอะไร
อย่าไร
โอ้
ของเต็มพันแผล กินข้าว ยำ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  กินข้าวอุ๊ย เก็บมา โอเค โอ้โอ้ อุ้ยโอ้โหโอ้โห ไป
ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็นี่
ไม่ได้แอม ไม่ได้แอมหรอก ไม่ได้แอมหรอก วิธีการครับเนื้อสดเนี่ยนะเอาเรากดนี่นะขับขับขับ เป็นอาหารอาหารอาหาร นั่นเอง แล้วก็เก็บใส่กล่อง กล่องนี้ มาชลูทิ้งไป เออ แคนดี้บาร์ทิ้งไป มีเยอะแล้ว แล้วคือต้องเก็บเนื้อไว้ ก็เอาไปแปะ ในกล่องใหญ่ก็จะมีนี่ เราจะเป็น อันนี้ไม่จำเป็นทิ้งไป อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นก็ทิ้งไป เขาน่าอาจจะมีเล่นกับเพื่อนๆนะ เอออันนี้ไม่มีเยอะอันนี้ กินเถอะ กินของแตกเลยโอเค ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับโอ้ผมเป็นเด็กใหม่นะครับผม เด็กมาแคสเกม ถ้าผมเอาที่นี่นะเพราะว่าดูนะ จุดแครอทนะครับ สามารถปลูกได้นะเป็นไร่เลย เพราะมันคือไร่นะเอง เห็นไหมปลูกได้นะ ไม่ได้แอม วิ่งไล่จับวิ่งไล่โอ้ดัก ดัก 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 หมัดหมัด ปักอุ้ยอุ้ยหมัดแรงเกินไป ผมที่ผมโดนกัดแล้วไม่ค่อยเป็นไรเพราะผม อัพเต็มหมดแล้วเมื่อกี้เมนเปิดยังไม่เสร็จเลย เนี่ยเต็มหมดแล้วนะ นั่นก็คือ ผมซื้อโกมา ผมซื้อ Steam Wallet นะ ซื้อได้ Steam Wallet แล้ว อ๋อเนี่ย หมดแล้ว แอมเหรอ กวาดเรียบกวาดเรียบ จะมาสอนปืนกันเลยนะครับผม อย่างแรกนะครับคุณปลด safety ก่อน นะ คุณก็กดขวาหรือไม่กดก็ได้ แต่คลิกขวามันจะแม่นกว่า แล้วปัง ปัง นั่นเองนะครับ ปังปังโอ้กำ เฮ้ยปืน ก็หายจริงๆ ไม่ต้องกลัวทุกคนมี canteen อยู่ แนะนำนะมาถึงให้คุณหา canteen ก่อน เพราะว่า นะฮะ มันเติมน้ำไม่จำกัดนั่นเองนะครับผม แนะนำแนะนำ หา canteen ก่อนนั่นเองนะ แล้วคุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณนะหา canteen กับหาน้ำกับอาหารให้ได้มากที่สุดนะ อาวุธ ไม่ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่วิ่งหนีก่อน แรกก็วิ่งหนีก่อนนะ แรกผมก็วิ่งหนีก่อน วิ่งไปวิ่งมาไล่ฆ่าคนเลย ต่อเลย ทิ้งปืนก่อนทิ้งปืน กากครับปืนผมไม่ชอบ เนี่ยมันจะ sniper ผมนะ ตอนนี้มันเป็นปืนกลนั่นเองนะครับผมทำให้เป็น sniper ได้เลย หน้าผม มันมี night vision หลายแบบนะของผมเป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้ ก็คือเนี่ย มันจะเป็นหมวกเลยนะครับ ถ้าผมตายผมก็ ใส่ชุดโกนะ มันจะไม่โปนั่นเองนะครับผม เหมือนโดนแบบทำโทษเนี้ยเออ ประมาณนั้นได้ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาจากกันไปนะครับผม เย้ บ๊ายบาย ดูดู เจอกันใหม่ part สองนะครับผม ส่วน part นี้ก็ต้องขอ bye bye เลยนะครับผม เย้ บ๊ายบาย เย้ เย้ จ้า